เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยค่ะ
8 สิ่งที่ควรเลี่ยงในวันหวยออก ฉบับอัปเดต 2024 1. ห้ามอารมณ์เสีย เชื่อกันว่าอารมณ์ negativity ส่งผลต่อโชคลาภพยายามใจเย็นอารมณ์ดีแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสดึงดูดพลังบวก ตัวอย่าง แทนที่จะโมโหหงุดหงิดกับปัญหาที่เกิดขึ้น พยายามมองหาทางแก้ไขอย่างใจเย็น คิดบวกหาสิ่งตลกตลกดูเพื่อผ่อนคลายหรือฟังเพลงสร้างความอารมณ์ดี 2. ห้ามด่าห้ามแช่ง พูดแต่คำพูดที่ดี คิดบวกพูดสิ่งมงคลเสริมดวงเสริมโชคลาภ ตัวอย่าง แทนที่จะพูดคำหยาบคาย ด่าทอ หรือแช่งใครพยายามพูดคำพูดดีๆ อวยพรให้ผู้อื่น คิดบวกมองโลกในแง่ดี พูดสิ่งมงคลเสริมดวงเสริมโชคลาภ เช่น ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีโชคลาภ 3. แต่งตัวโทรม แต่งตัวให้ดูดี สดใสสะอาด เลือกสีเสื้อมงคลเสริมดึงดูดโชคลาภ ตัวอย่าง เลือกเสื้อผ้าสีสัน สดใสสะอาด รีดเรียบใส่เครื่องประดับเสริมดวงเลือกสีเสื้อตามวันเกิด เช่น วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีน้ำเงิน วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง วันอาทิตย์สีแดง 4. ห้ามซักผ้า เชื่อกันว่าจะซักโชคลาภออกไปเลี่ยงการซักผ้าในวันหวยออก 5. ห้ามกวาดบ้าน เชื่อกันว่าจะกวาดโชคลาภออกไปเลี่ยงการกวาดบ้าน หรือทำความสะอาดบ้านในวันหวยออก 6. ห้ามตัดเล็บ เชื่อกันว่าจะตัดโชคลาภออกไปเลี่ยงการตัดเล็บในวันหวยออก 7. ห้ามสระผม เชื่อกันว่าจะสระโชคลาภออกไปเลี่ยงการสระผมในวันหวยออก 8. ห้ามให้เงินใคร เชื่อกันว่าจะเสียโชคลาภเลี่ยงการให้เงินใคร หรือยืมเงินใครในวันหวยออก ทั้งนี้ทั้งนั้นความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้โชคดี
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ